นี่นี่นี่กูกูยื่นข้อเสนอตัวนี้ดีกว่า เชื่อกูเชื่อกู นี่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่าแม่งโยนนี้อ่ะ
มึงรู้ว่ากูได้เสียงกด เอฟ หนึ่ง ซ้ำรัวๆเลยอะ
โคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลทุกคน คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Skin.Club เว็บเปิดกล่อง ซี เอส ทู มีทั้ง battle แข่งกับเพื่อน กับการอัปเกรดของที่ได้ด้วยนะ นอกจากนี้คุณยังสามารถเปิดกล่องฟรีได้ทุกวัน หมายถึงอะไรเหรอ ทุกวันไง และมีอีเวนต์ให้ร่วมสนุกทุกเดือน ทางเว็บไซต์ยังรองรับการเติมเงินที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังสามารถจ่ายด้วย skin โดยที่ไม่ต้องรอ เจ็ด วัน สามารถเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อรับโบนัส สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวจะรู้
กำลังจะบอกเลย
ตาย
เก็บหมด เดี๋ยวโฟกเอามีดพี่มาให้พี่ แล้วพี่เอามีดเองมาให้พี่ อะฮะ
ฮะ
ฮะ
ยังไงนะขออีกทีดิ
พี่เอามีดเองไปให้พี่ <laughs> แล้วพี่เอามีดพี่มาให้พี่
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
อุ๊ย
อยู่ๆให้แคป
น้อง
นี่ไง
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 ตัวนี้หลังเอาไปเลย
เปิดจอสีดาวแล้วเปิดจอพวกอยากได้
จอ
เอ เค อ่ะ ได้ เอ เค พี่ขอ เอ เคสเลดได้ไหม
ใช่ มรดกตกทอดไอ้เหี้ย เอ เค เอ เค เอ เค เอาอ่างเอาอ่าง
ได้ได้ได้ออฟพี่พี่ขอมีด
ขอมีดเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เอดับเอดับ
ไล่ขึ้นมาน้องกูกรี๊ดแน่
ขอหลอกเล็กน้อย
กำไรกำไร
ขอเรียกลึกเลยนะ หมุนไปหนีเพื่อนพากูไปทำตามกูไปได้แบบไม่เที่ยว สุดท้ายเลิกกันนี่
หรือมึงก็ไหลมาหากระสุนกูอะ มันแทบ อะไร โอ้ถ้ามึงวิ่งยิงเข้าหัวนะเมื่อกี้
นี่ เจริญเจริญเจริญ
กูโป
ปั๊บ เอาแล้วเอาแล้วเหลือแปดเอชบาร์
ดูดูน้อง
อยู่ใต้ไซ
เออโฟกโฟกชื่อหนึ่งศูนย์ศูนย์สามห้าสองศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าสองสองห้าห้าสองเห็นไหม ทำไมโฟกถึงตั้งชื่อหนึ่งศูนย์ศูนย์สามห้าสองเก้า
Two hours later.
เชี่ยแม่งเล่นออฟเลยเหรอ วายบักควายกระจอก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  โอ้ยที่นี่ใครเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย โอ้โหกูโดนเพื่อนแฟดเนี่ย เอ้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ เอาเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรอยากยิงกูไหมอยากยิงกูไหม ปืนห่าเลยเนี่ยเออเอาเสือกสุ่มโดนกูอีก วัด ดีคอย
สิบห้าบาท
ดีคอย อะไรวะเนี่ย